ลูกหลานทหารไทยสู้
พอดีทหารนะคะ มาหาของกินเพราะร้านรวงมันปิดหมดนะ เราก็เลยโอ้ก็เลยคิดก็เลยเริ่มทำเลยค่ะเริ่มทำแล้วก็ติดต่อไปยังส่วนกลางทางกองทัพธรรมอะค่ะกองธรรมก็อนุญาตให้เราทำนะคะเราก็เลยทำในนี้อย่างก็ลงมือลงไม้ทำกันจริงจังเลยตั้งแต่เมื่อวานค่ะ ก็บอกฝ่ายหุงข้าวก็อย่าหยุดหุงฝ่ายนึ่งข้าวก็อย่าหยุดนึ่งเอ๊ะเราจะเอาอะไรที่มันง่ายที่สุด ก็เลยคิดก็ช่วยกันคิดค่ะก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาค่ะพอตื่นเช้ามาปั๊บก็ยกหูค่ะคนกลุ่มนี้ของเมืองอุบลคือร้านยงสงวนดูโฮมและยงกิจค่ะ3ร้านเลยค่ะเปิ้มก็โทรไปบอกว่าเปิ้มทำเรื่องนี้นะ ทำเรื่องนี้อยู่เพียวก็คิดกันเลยค่ะ เขาก็ประสานไปยังโรงสีนะคะซึ่งเป็นขายเขาก็เนี่ยข้าวก็มาลงแล้วตอนเย็นก็จะมาลงอีกเยอะเลยค่ะอันนี้นะเราอยู่ในพื้นที่เรารู้ว่าเขาขาดอะไรค่ะ เขาก็บอกเราอะค่ะเราก็เลยจัดการค่ะและเมื่อเช้านี้ก็ได้ไปตามศูนย์อพยพต่างๆนะคะศูนย์อพยพต่างๆไปมาหลายศูนย์ก็ได้เห็นว่าเขาขาดแคลนอะไรค่ะ ก็เลยได้รู้คือเวลาทำงานต้องไปให้ถึงต้องไปให้รู้มันจะได้ตรงกับ ผู้ที่จะรับนะคะจึงจะไม่เสียหายตอนนี้นอกจากนี้แล้วก็ยังมีเนี่ยพี่น้องประชาชนมีกล้วยค่ะ ก็ขนกล้วยมาให้ค่ะมีหลากหลายรูปแบบค่ะพ่อครูสมณโพธิรักษ์สอนให้เรานึกถึงคนอื่นนะคะ คือท่านสอนให้นึกถึงคนอื่นนะเนาะช่วยเหลือคนอื่นนะ พอสอนอย่างนี้ปุ๊บ ปั๊บมันก็ต้องคิดว่าเอ๊ะถ้าภาวะอย่างนี้คนหนีไปหมดนี่ไม่มีอะไรจะกินนี่ทำยังไงนะคะ โชคดีที่เราปลูกข้าวเองอะนะคะข้าวในครัวเราก็มีนะแล้วก็หุงออกมาในโอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มีส่วนร่วมนะคะมาส่งมานะคะทั้งของทั้งเงินนะคะส่งมาช่วยโดยเฉพาะพวกเราอย่างเดียวเราก็คงทำ ไม่ไหวหรอกค่ะแต่เป็นเพราะความช่วยเหลือบางคนอยู่ตั้งไกล ก็ส่งกำลังมาค่ะนะคะ
ตอนนี้เราก็กำลัง ก็คือสนับสนุนเรื่องของอาหารนะคะซึ่งทหารไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวานนะคะเพราะว่าสถานการณ์ข้างหน้านี้คือไม่มีเวลาเลยเนาะเราก็เลยตอนนี้ก็กำลังเร่งช่วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ข้าวหุงไม่ทันอะไรไม่ทันนะคะก็คือทุกอย่างตอนนี้พอคนเริ่มรู้ว่าเราตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบก็จะเริ่มที่จะทราบแล้วนะคะมาเอาที่นี่แล้วเราก็ได้กระจายข่าวไปให้กับพี่ๆทหารที่อยู่ตามหน่วยต่างๆว่าตรงนี้ถ้าใครเดือดร้อนหรือว่าต้องการความช่วยเหลือในเรื่องด้านอาหารเนี่ยก็ให้แจ้งมาที่นี่นะคะนี่ก็กำลังมาเอานะคะ อาหารจากพวกเราที่ได้ทำจัดชุดๆก็คือทำอะไรที่ง่ายที่สุดต่อสถานการณ์หน้างานตรงนั้นภารกิจตรงนั้นนะคะก็คือ นี่แหละค่ะพี่ก็เขาก็จะมาเอาแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยก็คือเราก็จะประสานกันอย่างนี้ อาหารก็จะเป็นจัดชุดก็จะมีน้ำพริก มีไข่ต้มแล้วก็ปลากระป๋องอะไรที่ง่ายๆนะคะตรงนี้ที่ชาวบ้านบริจาคมานะคะก็คือทุกอย่างเรารับหมด ในสถานการณ์แบบนี้หาซื้อไม่ได้อะไรมาก็ตามที่เขาบริจาคมาเลยนะคะก็จะมีข้าวสารอาหารแห้งประมาณนี้ค่ะ คือ ทุกอย่างมันขึ้นกับสถานการณ์หน้างานเนาะเอาว่าทุกอย่างว่าหนึ่งเด้อสิ่งที่พี่จะเปิดอะไรที่ต้องการใช้ในเรื่องอุปกรณ์วัสดุที่เกี่ยวกับช่างก็ให้แจ้งมาเพราะตอนนี้พวกโตจะหาที่ซื้อไม่ได้ก็คือบอกกันเลยว่าถ้าใครไม่มีอะไรกินก็ให้มาที่นี่เลยเพราะเราพร้อม support เพราะทุกอย่างที่มีให้เห็นนี่คือประชาชนเป็นคน support ทั้งหมดนะคะที่ช่วยกัน ค่ะ โอเค ครบแล้วค่ะ
ปกป้องแผ่นดินของเราครับอย่างเต็มที่ครับแล้วด้านหลังก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ไม่ต้องเป็นห่วง
ครับ
พี่คะจากใจแนวหน้าตอนนี้พี่น้องประชาชนจากทั่วประเทศอยากส่งเสริมและสนับสนุนมากเลยเราสามารถสมทบเป็นอะไรได้บ้างคะ
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำ ข้าวสารปลากระป๋องมาม่าอะไรที่ของแห้งๆที่เอาไว้กินได้หลายๆวันครับ
ค่ะ
เพราะว่าหน้าแนวตอนนี้รบกัน อย่างหนักแล้ว ก็จะการประกอบเลี้ยงก็จะกินแบบง่ายๆครับก็จะต้องส่วนใหญ่ก็ต้องการประเภทนี้
ลูกหลานทหารไทยสู้
ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาร่วมในการสมทบ อาหารนะครับเบื้องต้น จากศิษย์เก่าศรีสะอโศกนะครับ วันนี้มีไข่นะครับ20 แผงนะฮะแล้วก็ปลากระป๋อง แล้วก็น้ำจะตามมาอีก1,000 แพ็คนะครับโอ้ครับ ก็ต้องขอความขอบคุณนะครับที่ได้ให้เรามีส่วนร่วมในการปกป้องอธิปไตย ของชาติไทยครับ
โอเค โอเค เรียบร้อยแล้วครับ
คุณนาย ขนมปี๊บครับผมขนมปี๊บพร้อมทานเลยครับ สะดวกง่ายและรวดเร็วครับ ทานแล้วลุยต่อครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับประชาชนคือหน่วย support ที่ดีครับ นี่นะครับ
วันนี้เราก็ได้ทำอาหาร ช่วยผู้ประสบภัยนะคะคำว่าผู้ประสบภัยนี่มีหลายกลุ่ม พวกพี่น้องประชาชนที่อยู่ในศูนย์อพยพแล้วก็ทางทหารค่ะ ทางทหารก็ประสบภัยเหมือนกันค่ะนะคะเราก็เลยต้องทำอาหารช่วยอะค่ะ ค่ะประสบภัยอย่างไรนะคะ
จริงๆแล้วไม่ใช่เชิงประสบภัยนะครับก็เพียงแต่ว่า กำลังพลที่อยู่ในส่วนหน้าไม่สามารถประกอบอาหารเองได้นะครับก็ขอบพระคุณในส่วนหนึ่งที่ เป็นแรงใจ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหาร
ค่ะ
นะครับแล้วก็น้ำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ชาวศรีษะอโศกหรือพ่อแม่พี่น้อง อำเภอกันทรลักษ์ของเรานะครับที่มีความห่วงใยต่อ
ใช่
กำลังพล ทหารไทยของเรา
ค่ะ
ตามแนวชายแดน
คือสำหรับครั้งนี้เนี่ยเป็นหลายกลุ่มนะคะ
มีหลายกลุ่มครับแม่ครับ
พี่น้องประชาชนแล้วก็
ส่วนหนึ่ง
พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะที่ช่วยเรานะคะแล้วก็
ครับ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 
เราทำในนามกองทัพธรรมนะคะที่ช่วยพี่น้องนะคะ
ครับครับครับแม่ ครับครับ
ค่ะศีรษะอโศกเป็นฐาน
อ๋อครับผม
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้อง ขอขอบคุณกองทัพธรรมนะครับที่ช่วยเหลือกองทัพบกอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับแม่ครับ <laughs> ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ